อันนี้ไปงานอะไร
เขาพรรษาค่ะ
เออก็สวยมึงอะ
อันนี้ก็คือเตรียมมีคอนเสิร์ตเพราะเป็นไอดอลญี่ปุ่น
เออไอดอลญี่ปุ่นเหรอเต้นไง
อ่ะแล้วเราวันนี้ไปดูคอนเสิร์ตนางหงาคาราวานที่ไหน
กูดูนางหงาด้วยเหรอ
โอ้ส่งนี้ดูลุลาไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต้วาเทย
อ่ะแต่ปกติแล้วเราจะเห็นว่าทุกคนก็คือทางฝั่งนี้ก็คือชอบแบรนด์เนมป่ะ
ชอบบ้างแล้วแต่โอกาสค่ะ
เออแล้วแต่
แต่ว่าอีนิวอ่ะใช้แบรนด์เนมวันนี้ถือกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งมา แต่ทุกคนคิดว่าเป็นถุงขยะ
คือตรงนั้นแล้ว
มันวางข้างถุงขยะ
เออมันวางข้างแล้วมันดำหมดเลยครัวเดียวกันเป็นแบบว่าเออแล้วฉันก็แบบนึกว่าถุงดำมันอ้าอยู่มันอยู่ใกล้ตรงที่สิ่งล้างจานอ่ะฉันก็หย่อนข้าวเข้าไปเลย
แต่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งใช้แบรนด์เนมยังไงให้เหมือนไม่ได้ถือ
ขยะ สภาพแหละมั้งบุคลิก
วันนี้เราจะมาใน topic นะคะแบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมอันนี้แบบชอบแบรนด์เนมหรือว่าจะเลือกจะใช้ไม่ใช้ยังไงไหม
ชอบดิฉันชอบแบรนด์เนมค่ะ ขำอะไรอ่ะ
แบรนด์เนมชอบเราปะ
บางทีก็ไม่ให้เข้า
ฝั่งเนี้ย
หนูไม่ค่อยใช้แบรนด์เนม
ไม่แต่เรามีแบรนด์เนมเยอะไหม
ไม่เยอะใบสองใบ
เป้ยอ่ะ
ชอบฉันชอบใช้ฉันชอบใช้แต่ของแบรนด์เนมไงส้มอมรา ไม่เคยฟังหรอ ไม่เคยฟังหรอ
ไม่
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง
เออมีแต่ฉันชอบเที่ยว
ฉันชอบเรียนดนตรีอยู่ที่ทองโอ๊ยจำผิดดอก
มันก็คือมันด้วยนะมันก็คือมันด้วยนะไม่เคยฟังหรอ
ไม่เคยฟังหรอ
ไม่เคย
อ่ะมาเพราะฉะนั้นคือสรุปใครเลือกอะไรมามึงมีมึงคนเดียวเลยเหรอไม่
ชอบแบรนด์เนม
ชอบ
ชอบชอบ ชอบ
เออ
อ่ะกูไม่แบรนด์เนม
อ่ะกูชอบ
เอาแล้วชอบมันก็สามคนเอาใหม่เอาใหม่ดิ
ใครเลือกเอาแบรนด์เนมหรือไม่เอาแบรนด์เนมยกมือยกมือ
ยกอะไรเอาหรือไม่เอาวะ
บทเรียนมันเคยมีไม่จำเลย
เฮ้ยกูจะอยู่กับอีเป้ย
เองอ่ะกูเดินไปเองอ่ะ
อีปวดไม่ต้องเอากติกาอะไรแล้ว
อะไรที่ชอบหรือไม่ชอบอ่ะ
ชอบ
เนี่ย
ไม่ชอบ
อันนี้ไม่ชอบอ่ะ
แล้วก็ไม่ชอบมึง
อ่ะมาเริ่มอยากให้แบบว่าคุยในเรื่องแบบว่าวันนี้เราจะคุยใน topic แบบไหนกันอ่ะ
เป้ยอะมองไอ้เรื่องของความฟุ่มเฟือยเราจะตัดทิ้งไปเลยแต่เป้ยอะมองในเรื่องของการลงทุนเพราะว่ากระเป๋าแบรนด์เนมอะมันเก็บเป็นสินทรัพย์ได้แล้วแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างนี้
ของส่วนของนี่นะคะจะพูดในเรื่องของ quality การผลิตที่มันได้มาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
การใช้งาน
Yes
มึงรู้ได้ไงวะ
ไฮโซเขารู้กัน
เรารู้เคยคุยภาษาดีปะเนี่ย
ไม่เคย
อ่าฝั่งเนี้ย
ของเราก็จะพูดเรื่องของแบบความคุ้มค่าเปลี่ยนได้ง่ายแบบ
ความคุ้มค่า
อืม
ซื้อใช้ทิ้งก็ได้ขาดไม่เสียดายอะไรอย่างนี้
เหมาะคนที่ชอบเปลี่ยนลุคจะบอกว่าของที่ไม่แบรนด์เนมก็เหมาะกับการลงทุนได้เหมือนกัน
ใช่
อุ้ยจริงเหรอ
มันจะเข้าใจเข้ามาเสือวงบ่
จริง
เออเสื้อวงเออเออ
เสื้อยืดสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเสื้อยืดธรรมดาแต่ด้วยความที่แบบนานไปมันก็จะมีมูลค่า
อ่ะอุ้ยน่าสนใจแล้วเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะแบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมแบบไหนมันแตกต่างกันยังไงแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเริ่มราวแรกกันเลยค่ะ
ค่ะก็ดิฉันเป็นตัวแทนของฝั่งแบรนด์เนมนะคะทำไมสินค้าหรือข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ยถึงมีราคาสูงหนึ่งเลยเราบอกกันเลยก็คือการบริการที่แตกต่างจากของที่ไม่มีแบรนด์แน่นอน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการผลิตการโปรโมทมันคือค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นมันจึงทำให้สินค้าแบรนด์เนมเนี่ยมีราคาแพงแล้วก็การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ง่ายมากกว่าอย่างเช่นเราสามารถเดินเข้าไปซื้อในห้างแล้วก็เวลาที่เกิดการซ่อมเสียชำรุดอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะมีศูนย์ที่สำหรับ service มี flagship store หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษกูก็นึกไม่ออกอะ
สาขา
เออมันก็มีเหตุมีผลมีเหตุ
มันมีเหตุ
มากจริงๆแล้วเนี่ย
มีผลไม่มีเหตุมีผลอ่ะมางั้นเราแรกฝั่งเรา
เออ
กับไม่แบรนด์เนมที่เราฟังจากฝั่งแบรนด์เนมไปแล้วเราคิดเห็นยังไงเริ่มค่ะ
มาค่ะ จริงๆการไม่แบรนด์เนมนะคะก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราไปตลาดมือสองเนี่ยเราสามารถหยิบเสื้อราคา5บาทเนี่ยมาขายตัวละ 5,000 ได้มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์มันอยู่ที่แบบว่าสไตล์ของเราในการหยิบมาเพื่อหลอกลูกค้า
อืม
อ่ะมันมีนั่นเย็บนี่
มันเป็นการเล่นกลนึกออกปะบางทีบางคนซื้อของใน
อืม
styling ของเราความเป็นเราไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันแบบดูถูกแต่มันดูเป็นสไตล์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะได้ความเขาเรียกว่า
อืมอืม อืม
unique unique ที่สำคัญนะคะคือเราสามารถตัดสินใจซื้อของได้ง่ายนะคะสามารถเปลี่ยนลุคได้ทุกวันแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เราใช้จ่ายไปด้วยค่ะ
อืมเขา unique มาแล้วมึงมีอะไร
Unique unique
น้ำแข็งเหรอน้ำแข็งเหรอ มาเราสองนะคะกับหัวข้อแบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมเป้ยเมื่อกี้ฟังไปแล้วเราสองเริ่มค่ะ
ของเป้ยมีความรู้สึกว่ามันของแบรนด์เนมมัน valuable มันมีมูลค่ามากเราขอพูดถึงเรื่องตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
คือด้วยความ <laughs> มันคือมีมูลค่ามากค่ะแล้วก็ คือเป้ยอะมองว่ากระเป๋ามันมี
อ่ะ
คือกระเป๋านะคือกระเป๋านะ
มึงให้มันพูดกันไหม
คือกระเป๋าอะค่ะมันมีมูลค่ามากนะคะเราสามารถเก็บสะสมใช่แล้วก็เทรดเป็นเงินได้นะคะการที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยเขาสร้างมูลค่าให้กับกระเป๋าก็คือการทำ marketing นะคะหาอินฟลูเอนเซอร์หาดาราอะไรอย่างเงี้ย หามา ไม่ไหวยังมือแล้ว ดาราเนี่ยเขาก็จะถือสร้างมูลค่าให้กับกระเป๋าแล้วก็มันดูมีรสนิยมด้วยความที่กระเป๋ามันมีมูลค่ามากคนก็สามารถเอาไปแบบช็อตอะไรเงี้ย trade ได้ช็อตไปตะไว้ได้
ไปเทรดได้
ทุกวันนี้เขามีคำกล่าวว่าสินค้าแบรนด์เนมอย่างเช่นกระเป๋า Chanel มีค่า up ทุกปีมากกว่าทองเขาเรียกว่าค่าอะไรอะภาษาไทย you know ค่าผันแปรทางการตลาดว่าเขาเรียก
เออ
มันก็ ลงทุนอะไร มันสามารถลงทุนได้แบบอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราทำธุรกิจอะไรอีก
ก็มีหลายอย่างมีSpaceX แล้วก็มีขายไก่ย่างวิเชียร6 สาขา
ธุรกิจกระโดดเหรอ
ไม่มันก็มีแบบเป็น high-end ไปแล้วก็มีแบบ local ด้วย
เฮ้ยอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเราอะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบว่าฝั่งแบรนด์เนมเราแบบราวสองมาเริ่ม
เอาง่ายๆคือตลาดมือสองเวลาเสื้อตัวละ100ตัวละ5 บาท10 บาทเขาไปเย็บเขาเอาไปปักหมุดจนตาแตกอะไรอย่างเงี้ยก็จนมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งของทั่วไปอย่างเช่นของตาม
อืม อืม
จตุจักรอย่างนี้อ่ะมันก็จะมีนั่นเห็นบ่ล่ะ
ที่มือค่ะ ที่มือมองหน้ากูค่ะ
ไม่แต่ว่าอย่างที่เป้ยมันบอกว่ามันลงทุนได้มันเอาไปจำนำได้แล้วอย่างเงี้ยของเราอ่ะ
อันนี้ของเราก็ลงทุนได้ซึ่งตัวนี้มันอ้าวตัวนี้หายากซึ่งเคยเห็นปะเสื้อวงพอมันนานผ่านไปอย่างเงี้ยโอ้โหแม่เสื้อยืดธรรมดาเลย
มีมูลค่าเป็นหมื่นเป็นแส
เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยมันมีมูลค่าเลยแล้วรสนิยมในการเลือกอ่ะมันแล้วแต่เราจะเลือกเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนได้ง่ายมากสมมติเขาบอกว่าพังก็จะมีส่งซ่อมของเราสมมติว่าพังซื้อใหม่หรือเอาไป
น
mix and match กับชิ้นอื่น
แต่ถ้าเราซื้อของถูกอ่ะเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนเอาเงินไป่ห่างไปเอาแบบ
ใช ใช่
เอาของไปจำนำหรือแบบไปขายต่อปะ
ใช่
ถูกสุดที่เราเคยซื้อกี่บาทนะ
5 บาท
ถูกสุดที่เราเคย
2 ล้านค่ะ
แพงสุดอะ
ก็หมื่นกว่าล้านอะไรอย่างเงี้ยชุดนักเรียน
เอากระเป๋าแบรนด์เนมธรรมดา
มึงชุดนักเรียนแพงจังวะ
ไม่และอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่ากระเป๋าของทั่วไปที่ไม่แบรนด์อ่ะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนโดนฝนไม่เป็นไรทุก
ลุยได้เต็มที่
และอันนี้
อ่ะสมมติคนถือแบรนด์เนมเวลาถือกระเป๋ามึงจะต้องเป็นไง
ก็ถ้าเกิดฝนตกก็ต้องรีบหลบ
ไม่ใช่มึงต้องบอกว่าเวลาจะวางแบบ
หลบ
ไม่แล้วมึงไม่บอกเองอะบอกเองเลยถ้างั้นน่ะไม่ต้องกระซิบไปเขาบอกมึงพูดเองเลย
ไม่ก็ต้องไปหาที่หาวะทางวางให้น้องอย่าเดินเข้ามาใกล้ฉันนะ
กลัวมันจะเลอะ
ถ้าสมมติว่าของทั่วไป น้องคะเอาก๋วยเตี๋ยว
กูไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปจะเป็นโต้ไฟแลบพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมจ้ะ
5 4 3 2 เริ่ม
เราก็เมื่อกี้ที่บอกว่าเอาเสื้อมือสองแล้วไปอัพราคาขึ้นบางตัวเสื้อวงอันนั้นก็คือเสื้อแบรนด์นะ
มันคือ street brand
วงมาม่วงจ้ะ
ขอสักหนึ่งผลงานเพลงได้ไหม
มาม่วงหรอ
ไม่ได้เลย
ไม่อะแล้วอย่างเงี้ยอะอย่างเขาบอกว่าแบบว่าของเขาแบบว่าเหมือนแบบซื้อแล้วก็แบบว่าต้องแบบ
บัตรเครดิตแม่ผ่อนบัตรเครดิต 0% 38 ล้านปี
พอไม่มีเงินก็ต้องไปยืมหนี้ยืมสิน
แต่ของที่มันไม่มีแบรนด์อ่ะมันควบคุมคุณภาพยากบางทีตะเข็บข้างเนี่ยตะเข็บมาอยู่นี่เลยนะ
ยาก
มึงซื้อที่ไหนนะ
อยู่ที่ไหนอะ
ก็ตามทั่วไปอ่ะ
ไม่ก็คือของเรามันคุณภาพดีนะคะ
ใช
ยังไง
การบริการก็
่
ยังไง
ดีกว่าอะไรมันก็ดีกว่าคุณภาพก็ดีกว่า
เช่ น
หนังเธอมันเป็นหนังแบบพลาสติก PUV ใช้ 2-3 ปีมันก็พังก็ต้องซื้อใบใหม่มันสิ้นเปลืองก
ไม่หรอก
แต่คือของแพงเสือดูรู้เปล่าว่าแพงดู
ว่า
เอออย่
รู้เปล่าคะ
ไม่เราใช้หนังอะไรหนัง
า
ไม่เราพูดถึงคุณภาพ
เฮี้ยหนังอะไรค่ะ
เออ
เราพูดถึงคุณภาพแล้วของเธอมันไม่มีแบรนด์
หนังตุ๊กแกหนัง
แล้วเมื่อกี้บอกว่าซื้อหาได้ง่ายอ่ะมันคือ fast fashion นะ
ฟ้าไปเลยแฟชั่นเปลี่ยนตลอดฟ้าไปเลย
ใช่ไปเลยเปลี่ยนตลอดมันเปลี่ยนได้สมม้ติ
ไม่ได
ขนาดรถยังดูฟาสเลย
แล้วโลกนี้มันก็จะร้อนถ้าเป็นหนังจระเข้มันก็ใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลานนะ
ใช่
มีหลานยัง
ไม่มี
ไม่แต่ขนาดจระเข้อะ
เห็นไหมล่ะเศร้า
จระเข้หนึ่งตัว
เห็นไหมล่ะ
คือใช้กระเป๋าหนึ่งใบหนึ่งใบคือใช้ได้หลายปี
เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นไหมล่ะ
ไม่เราคือพูดอะไรผิดอ่ะ
หนึ่งใบหนึ่งใบหลายปี
ก็บอกว่าจระเข้หนึ่งตัวเขาตายคนมือตายหนึ่งชีวิตถูกไหม
หนึ่งชีวิตแล้วทำบุญไหมทำบุญให้มัน
คือหนึ่งชีวิตอะ แล้วข่าวว่าได้ใช้หลายปีเพราะว่ากระเป๋ามันมีมูลค่า
ใครใช้จระเข้ใช้ไหม
ทุกคนใช้แต่การที่คุณผลิตโรงงานหรืออะไรเนี่ยมันทำก่อเกิดมลภาวะมันทำ
ใช้
เอากระเป๋ามันก็มาจากโรงงานเหมือนกันปะ
โรงงานเหมือนกัน
แล้วไม่แล้วอันนี้ต้อง
ไม่แต่เราเป็น handmade handmade
เห็นไหม
ไม่ แล้วอันนี้มันต้องหาที่วางหาระวังอะไรมะ
ใช้ของทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องระมัดระวังเท่านั้นแหละเราไม่ใช่หยอกพอของอันนี้ถูกจังโยนอันนี้ของแพงอันนี้
เราไม่ได้โยนเราก็สามารถมันก็
มันเขาเรียกว่าแบบว่าโยนได้สามารถแบบว่าไม่ต้องดูแลมาก
ไม่ต้องระวังมากอันนั้นจิตเสียอุ้ยเดี๋ยวเป็นรอยยังวะมึงเดี๋ยวเป็นสุขภาพจิต
มานั่งเช็ดนั่งถูเปลืองน้ำยาอีก
ฉันไม่เคยนะ
เปิดแอร์ให้ป่ะ
เปิดแอร์ให้กระเป๋าอยู่
เราใช้เราสบายใจที่จะใช้ถูกไหม
แต่มึงไม่สบายใจเวลามันเป็นรอยมันเป็นรอยพับหรือเปล่ามัน่เลอะมากหรือเปล่าเพราะว่าการเข้าสปาแต่ละทีเธอใช้เงินเยอะมาก
ใช ค่ะ
ไม่ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องใช้
ใช่ไง
ไม่แต่เราจะพูดว่า
ไม่มีเพราะกูไม่มี
เราจะไม่ได้พูดถึงแค่กระเป๋าอย่างเดียวเราหมายถึงเสื้อผ้าการที่เราจะหาแบบเสื้อผ้าที่ no brand อะแต่ cutting ดีๆเนี้ยบๆไปงานเลยนะหายากนะผ้าดีๆ
แต่มีนะแต่มีนะ
มี
เข้าใจว่ามีแต่มันหายากมากมันต้องแบบ
ที่ไหนอ่ะยากที่ไหนอ่ะเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
หาที่ไหนยากที่ไหนทำข้อสอบแกดแพด
ก็ไม่รู้ใครเอาไปซ่อนกูก็ไม่รู้มึงก็ไปหาแหล่งเรื่องของมึงเถอะควายควาย เข้าใจป้าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปของแบรนด์เนมหรือว่า
ไม่มีไซส์ไม่มีไซส์
เราสามารถไปแผนกโอ๊ตกูตูได้
ใช่
แล้วรอกี่เดือน 4 3 4
เออ
แต่มันได้งานที่มีคุณภาพ
เดือน
แต่กว่าจะได้ใส่ก็คืองาน
ไงแล้ว และ
เออ
เขา
เป็นการ
มันก็
cancel
ร่วมงาน
อ่อม
แล้วค่ะ
อ่อมแล้ว
เออสมมติไปงานแต่งงานกว่าจะได้ใส่
นั่นแหละปีหน้าเ
ใช่ปีหน้า
เอ้า
ขาไม่แต่งแล้วค่ะเขามีลูกแล้วค่ะ
ใช่
ไม่ดูปฏิทินหรอว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็
มันต้องมีการวางแผน
อ้าว
คนแบบนี้คือคนมักง่ายเขาไม่
จริงๆส่วนใหญ่ เป็นมักง่าย
วิวาสายฟ้าแลบได้ยินไหมคะวิวาสายฟ้าแลบ
ตระหนี่เขาไม่ถี่ถ้วนเหมือนเรา
เอออ่ะเพราะฉะนั้นคือหาบทสรุปไม่ได้จริงๆได้ว่า
ได้ แบรนด์เนม
ไม่จำเป็นต้องแบรนด์
ไม่จะแบน
เพราะฉะนั้นเรามีผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะมาให้ความรู้กับเราว่าระหว่างแบรนด์เนมหรือว่าไม่แบรนด์เนมเนี่ยอันไหนมันน่าสนใจกว่ากันหรือว่าอันไหนมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นคือให้เขาเป็นคนมาบอกเราดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะไปในทิศทางไหนดีจ้าไปเลยจ้า
มานั่งอีกปะ
การใช้ของแบรนด์เนมหรือของไม่แบรนด์เนมเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดที่แตกต่างกัน อาจจะเลือกกันตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลย อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของที่เป็นของแบรนด์เนมเพราะว่ามันมี story ของของแต่ละชิ้นนะ แต่ว่าบางคนอาจจะมองในเรื่องของฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แม้ว่ามันจะเป็นแบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมนะคะ ใส่ของได้เท่ากันสะพายได้เหมือนกันนะคะ พอมองในเรื่องความคุ้มค่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี้เบื่อแล้วชอบเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยๆ เปลี่ยนของใช้บ่อยๆนะคะ ของแบบที่ไม่แบรนด์เนมเนี่ยเราซื้อบ่อยๆนะ เนื่องจากราคามันไม่สูงเราก็ไม่รู้สึกเสียดายเงินด้วย ลองคิดดูนะคะว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยมันมีราคาแพง คิดเป็นของชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะว่าเป็น card holder นะคะ ชิ้นเล็กๆ สมมุติว่าเราซื้อมา 10,000 บาทนะคะ แต่ว่าพอเวลาเราหารออกมาแล้วเนี่ย 12 เดือน ตกเดือนละประมาณ 800 กว่าบาทเท่านั้นเอง 800 กว่าบาทเนี่ยช่วยเสริมสง่าราศีให้กับเรานะคะ ไปพบเจอลูกค้าก็ดูน่าเชื่อถือ ถ้าแบบนี้คุ้มขึ้นมาหรือยังคะ แล้วยิ่งถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะ ถ้าเทียบในจำนวนเงินที่เท่ากัน ซื้อของแบรนด์เนมอาจจะซื้อได้ชิ้นเดียว แต่ถ้าซื้อของที่ไม่ใช่แบรนด์เนมอาจจะซื้อได้หลาย ๆ ชิ้นก็ได้ เห็นไหมคะว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป เราก็เลือกตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือเราจะต้องชอบในของชิ้นนั้นที่เราใช้นะคะ เราใช้แล้วรู้สึกว่าเรามั่นใจ เราใช้แล้วเรามีความสุขนะคะ แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร ต่อให้เป็นของแบรนด์เนม ของไม่แบรนด์เนมนะคะ หรือของถูกหรือของแพง ตราบใดที่เรามั่นใจนะคะ มันไม่มีค่าเงินหน่วยไหนสามารถวัดความสุขของเราได้เท่ากับหัวใจของเราเองค่ะ
เย้
เป็นความรู้เป็นความรู
เป็นความรู้
อ่ะแต่จริงๆมันก็พูดถูกเพราะ
้
ก็พูดถูก
ว่าตามวาระและโอกาสเพราะว่าอะอย่างบางคนแบบว่าจะต้องแบบทำอาชีพที่มัน่ดูต้องน่าเชื่อถือก็อาจจะต้องแบบ
ใช ออกไปพบเจอคน
มีบ้าง
มีบ้าง
ต่างๆหรือคุยงานต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่โต้ของพวกเรามันก็คือความคิดส่วนตัวของพวกเราที่เอาเรามาโต้กันแล้วก็จะมีคนที่ให้ความรู้ว่ามันก็แล้วแต่คนที่จะตัดสินเลยว่าชอบแบรนด์หรือไม่แบรนด์หรือชอบแบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน
เออเออมันก็มีความน่าเชื่อถือ ใช่ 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 เออ
โอกาส
ไปเลยแต่ละคนไปเห็นเวลาลินพัง
เออ
จริงๆแล้วว่าการใช้แบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมทางฐานะทาง
ใช่
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ไลฟ์สไตล์นะจริงๆมันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริง
ถ้าเกิดบางคนอ่ะที่แบบเงินทุนทรัพย์ไม่พร้อมแต่แบบอยากจะไปมีเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นลำบากตัวเองแล้วก็เป็นทุกข์ด้วย
ลำบากเรา
ใช่มันจะเป็นทุกข์
อะไรเงี้ย มีแบรนด์เนมหรือใช้แบรนด์เนมเมื่อพร้อมจริงๆเมื่อวุฒิภาวะคุณวุฒิ
ไม่แนะนำให้ใช้ของที่มัน ก๊อปปี้ด้วยค่ะเพราะมันจะไม่ถูกลิขสิทธิ์
เออ คือหมายถึงว่าถ้าไม่มีก็
ก็ไม่ต้องมีไปเลย
ไม่ต้องใช
ใช่เราไป mix
ไม่ต้องมีไป
้
and match
เลย
แบบพี่เขาหรือว่าเหมือนเราก็ได้เราก็แบบ
ใช่ มิกเอา
อ่ะสุดท้ายนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นชอบแบรนด์หรือไม่ชอบแบรนด์ก็คือคอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันว่าสำห่รับบางคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมว่าผมชอบว่ะแบรนด์แบบแบรนด์เนมนะชอบแบบแบรนด์ไหน
ค่ะ ใช
จริงๆมันคือรสนิยมนะ
มีแนะนำ
มันคือรสนิยม
แบบใครชอบยังไงทุนทรัพย์
หรือว่าเขามีความคิดเห็นที่มันออกนอกจากเราไปก็ได้อย่างเช่นแบบแบรนด์เนมมันดีตรงที่ว่าเฮ้ยพี่มันสามารถเป็นมรดกตกทอดได้เป็นอะไรได้หรือว่าอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาหรือสำหรับคนที่บอกว่าไม่ชอบแบรนด์มีแหล่งที่บอกว่า
ใช่ ใช่
เฮ้ยมึงไปดูตรงนี้สิมันมีของวินเทจนะมันมีอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำกันมาก็คอมเมนต์
มันถูกนะของวินเทจ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความที่แบบเราไหวดีกว่า
กันมา
เลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง
ต่างๆ
อ่ะอย่าไปเดือดร้อนใครกันละกันนะ
นะคะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์ก็
Subscribe กดกระดิ่งดิ้งๆให้ช่องโคตรคูลแล้วก็รายการของเราคือ
ได้ โต้วาเท
โตว่าเธอ
ย
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่มานั่งดูพวกเราวันนี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ